สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนน์นะฮะวันนี้กลับมาพบกับผมคีโมจังนะฮะ ก็มากับบรรยากาศของกิวอนะฮะ วันนี้ก็เป็นอันดับ 5 เจออันดับ 8 นะฮะเป็นแมตช์ที่ 7 แล้วนะฮะ ก็สำหรับภาพรวมเนี่ยก็คือกิวผมทำผลงานได้ค่อนข้างตามเป้านะฮะ น่าจะชนะแล้วนะฮะ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน 59 นะฮะ ก็ผมตีไปรอบนึงนะฮะ ได้มา 3 เหรียญเต็มๆนะฮะ จากบ้านหมายเลข10 10 12หรือเปล่า12นะฮะ ก็ดวงดีครับออก skill ดีนะฮะ ก็เรียกว่าได้3ไปเลยนะฮะ แต่รอบนี้ผมต้องตีบ้านที่เรียกว่าหนักที่สุดมันจะมีอยู่5หลังนะฮะ ก็คือเบอร์8นะฮะ เบอร์8คือบ้านเลนะฮะ เลแล้วก็เจฟ36นะฮะ แล้วก็เบอร์10ฮะเบอร์10คือเจฟ38นะฮะไอรีนไปหลงต่างๆแล้วก็อลิสนะฮะ เบอร์11ฮะเจฟ40ครับ S40 นะฮะ แล้วก็เบอร์16กับ20นะฮะ อันนี้คือ16นะฮะเจฟ40นะฮะ เรียกได้ว่าแต่ละบ้านกูขี้แตก <laughs> จะตีไหวหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็คือบ้านมันน่าจะเหลือประมาณนี้ที่ผมต้องตีนะฮะ ก็20นะฮะที่ test มาน่าจะเสียเปรียบ ทีมเจฟค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าวัดบ้านเนี้ยมันก็มีโอกาสโดนสะท้อนจาก เจฟพอสมควรเหมือนกันนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้3นะแต่ว่าการเลือกวัดบ้านเลผมว่าน่าจะเป็นช้อยที่ดีสำหรับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมขอเลือกวัดบ้านเลแล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะก่อนตีเราต้องไปเช็ค skill กันก่อนนะครับ ช่อง2นะฮะที่ผมเซตไว้นะฮะ โอเคครับ ไปครับผม มาเลเบอร์อะไรวะเบอร์8นะฮะ ลุยฮะ เมื่อกี้ฮอตไปแล้วนะฮะได้3นะฮะ
Some new items.
ก็เรียกว่า ไม่มีติดลบและอย่างน้อยก็เสมอตัวนะบ้านนี้ขอสัก2 1 2ก็ได้ฮะ1ก็ได้ผมไม่โลภ เรียกออกช็อตฮะช็อตให้หมด ฮิวด้วยแก้ช็อตด้วย
Let's go.
เรียบร้อยฮะอลิสล่วงฮะ น่าจะไม่เต็มนะฮะไม่เต็มแน่ๆแต่ว่าโอกาสชนะมีนะ ไม่ล่วงครับผม ทนได้นะซัดเดซี่ไปฮะ เจฟหน้าฮะโอเคทนไหวครับ โอ้โห อีก3หรือ เปล่าฮะ
Nice job, Bolt! Oh my, you need some new items.
เรียบร้อยฮะก็กดไป6เหรียญนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นผลงาน <laughs> สุดยอดมากนะครับ ในคลิปนี้ลาไปก่อนนะ Guild War Special EP เนี่ย แมตช์หน้าคาดว่าเจอหนักแน่นอนนะ ไม่น่าจะไม่ดวงดีขนาดนี้นะ แล้วพบกันใหม่แมตช์หน้านะฮะ กับ Guild War มันๆอย่างนี้นะ ก็ชอบใจกด Subscribe กดไลค์ไปได้นะครับ วันนี้ลิ้นติดๆนิดนึงนะ พอดีไม่ค่อยสบายนะ สวัสดีครับผม